สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับ คลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิงอ่าสร้าง <laughs> น้องมายอดนี่เพิ่นมีแตาสร้างมาขายพี่น้อง แม่นี่ครับโคมนี่ท้ายสูงประมาณร้อย
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
บวกครับ บวกบวกเลย
กว่า ร้อยหกสิบบวกเนาะ
แมน
เพราะว่าท่านผู้ซอยสูงร้อยหกสิบ
แมน
แม่นบ่
แมนครับ
งัวสูงกว่า
โน่สองกวยอีกแล้ว
สูงกว่าอีกแล้วโอ้ย
หายลิบมิดจัด
<laughs> บ่เห็นหอดคนนะครับ
<laughs> บ่เห็นอดคนบ่เห็นอดคน
แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องอุ้ยสีออกเม็ดข้าวเปลือกเนาะท่านเนาะ
ครับแมน
เม็ดข้าวเปลือกข้าวเจ้าอุ้ย
สีกำลังมา
สีกำลังมากครับเป็นลูกกระทบเนาะ
แมนครับลูกกระทบ
แบบนี้ลูกกระทบพี่น้องเพิ่นอยากเข้าคอกฝนมันลิ่นพี่น้องเอาออกออกมาจากคอกซื้อครับแข้งขาดำแข้งขาใหญ่ครับอุ้ยคลิปหูดำออกบดหลังเปเลดเฟดเนาะท่านเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยดิ ครับ
หลังเปเลยงามแห้งครับแม่นี่ ใหญ่ไผหาใหญ่ๆนี่ ใส่ได้เลยครับแม่นี่ <laughs> ที่เข้าคอกอย่างเดียวนะครับเพิ่นได้ลูกจักโตละท่าน
ลูกสองในท้องครับนั่นลูกแรกมันครับ
ลูก ลูกแรก
นั่นลูกแรก
อ่าลูกสองนี่คือพอ เค เอฟ นี่มันบ่
แม่นครับ
โอ้ยออกมาเป็นสร้างแท้บ่าวจูนว่า <laughs> ลูกผสมเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาเนาะ
ครับผม
ครับมีหน้าปีหน้าได้กินน้องมาเบิ่งลูกเพิ่นนิดนึงครับพี่น้อง ลูกเพิ่นนี่สูงประมาณร้อย เกือบเกือบร้อยสามสิบแล้วเนาะ
แม่นครับ
ร้อยร้อยเศร้ากลัวพี่น้องแข้งขาเหี่ยวสูงคือไม่เอาสิไปใส่แล้วลูก
<laughs> ไปหาหญ้าไปหาหญ้า
<laughs> เอออ่าเป็นตัวเมียเนาะหันเนาะ
ตัวเมียครับ
จักเดือนละครับลูกเพิ่น
น่าสิบเก้าเดือนแล้วล่ะ
เก้าเดือนละติโค่นหางเปเลดเฟพี่น้องโอ้ยเพิ่นอยากเข้าปิกอัน
เบิ่งส่ง แม่นครับ อ่าตัวนี้ก็จะเข่าคือกันละบาด
กินหญ้า เออ นั่นก็อยากเข้าคือกัน
เห็นลูกเขาแล้ว
เห็นลูกเขานะครับเปิดไว้จะได้ทันคมนี่
โคมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นลูกในท้องก่อน
อ่า
ลูกในท้องอุลตราซาว
อ้าว
เรียบร้อย
โอ้เปิดโอน
มีคลิปมีคลิป
อ่าเปิดคลิปให้เบิ่งเนี่ย
มีคลิปเรียบร้อย
อ่า
ปล่อยมันเถอะเนาะ
ปล่อยเพิ่นกับคอกันเลยครับปล่อยปล่อยเพิ่นกับคอลงกันเลย คือบ่มีเสียงล่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ๋อเพิ่นทราบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
แมนแมนมันเศร้าอุลตราซาวเรียบร้อย
อืม
อุลตรา
เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
ครับผม เดี๋ยวข้าวเดี๋ยว
ได้สองเดือนเต็ม หกสิบวันวันนี้แหละ ทำไม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ท้องไหมฮะท้อง อีกตัว ท้องเห็นตัวแล้วใช่ไหมครับ ครับนี่ไงครับหัว ครับ หัว โอเค ผ่านนะครับ
อ่า
ครับผม
เดี๋ยว
โอเคครับพี่น้องผ่านเรียบร้อยแล้ว
เก็บเงิน ตรงนี้เป็น
อีกยังอีก
จุดสะดือนะครับ ไม่มีลึงที่บ่งบอกว่าเป็นตัวผู้นะครับ
อ๋อเป็นตัวเมีย
มีสิทธิ์เป็นตัวเมีย
อ๋อมีโอกาสเป็นตัวเมีย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
ตัวเมีย ตัวเมียเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยสุด
โอเค
สุดยอดสุดยอดเป็นตัวเมีย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันสั่นหมอเพิ่นว่า
แมน
อ่าเปิดไว้เท่าไดครับบาทนี่แม่นี่
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันงัว
ต่อรองได้
ขับงัวเขาคอกแล้วเนาะ
ครับผม
เออเพิ่นก็จะเอาประมาณแสนห้านะพี่น้องบ่าวจูนว่า <laughs> มันถ้าพี่น้องสนใจโทรมาหา เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดหก
ครับ
แปดเจ็ดเจ็ด
ครับ
สามห้าห้าเก้าครับ
ครับอ่าผู้ซอยสุริยันเนาะสอสุริยันฟาร์มนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่าพิกัดบ้านหนองมะยอด
น้องมะยอด
ตำบลดงบัง
ครับผม
อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับโอ้ยสุดยอดพี่น้อง
ใบหลอดครบ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวแม่ครับลูกลูกสาว เค เอ สามหนึ่ง ครับเว้าได้แบบนี้เลยนะท่านเนาะ
ครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทราคาห้องเอาทั้งหมดก็เรียนดีเถอะง่วงหรือหมาหน่อยนะ
<laughs>
มันเห็นมูวะ
เอาไปถ่ายอีกแน่พุ่นเพิ่มเพื่อความสูงเพิ่น
โอ้ย สูงร้อยหกสิบกว่าอ้าวเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งในคอกอีกนิดนึงนะครับ
เบิ่งความสูงเพิ่น
เมื่อกี้เพิ่นอยากเข้าคอกพี่น้องเข้าแล้วก็ซื่อๆอยู่นะครับ
เขาแล้วก็แล้ว
บ่มีหยังเข้าแล้วก็แล้วนะครับ
ครับ เบิ่งความสูงเพิ่น
ฝนฝนเพิ่นตกอ่ะให้เบิ่งอีกนิดนึงพี่น้องบ้านอยู่ในคอกเห็นบางหันบางหันกล้องมีปัญหานิดนึงนะครับอ่าหูเพิ่นเนาะหูข้างขวานะท่านเนาะ
แมน
อ่าที่พี่น้องเห็นนะครับเป็นริ้วๆนะคือเพิ่นตีเบอร์เพิ่นเพิ่นยังเกาะ
มันมันขวางอ่ะนะมันขวางมันก็สีก
ไอ้ตัวตัวคลิป
แมนตัวกิบกิบเคลื่อนย้ายมัน
ตัวคลิปไปที่หูเนาะ อ่าตรงไอ้เคินใหญ่พี่หูแต่ว่าหายสนิทแล้ว
หายสนิทแล้วครับ
ครับอ่าบอกพี่บอกน้องทุกรายละเอียดเนาะท่านเนาะ
ครับผมแมน
บอกพี่บอกน้องทุกรายละเอียดอยากให้พี่ให้น้องได้เห็นครับว่าอ่าอันนี้คือความซื่อสัตย์ของของผู้ขาย
ครับผมประกันขาทุกขาถอนเรียบร้อย
อ่า ประกันประกันขาโทขาถอนกันเลยบอกว่ามีมองนี้
มีมองเดียวครับผมแมน
อ่ามีมองเดียวสิตีว่าเป็นตำนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่พี่แต่น้องสิตีตี
อ่า ครับ
แต่ว่าบางคนก็บ่ฮิเออจังไดก็มีหูคือเก่าออกลูกงามคือเก่าพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นที่ละบราห์มันลูกผสม
อ่าครับเพราะ ครับ
เป็นพ่อบราห์มันบ้านเนาะท่านเนาะ
ครับ
น่าสิคมโตมาเนาะ
แมน
น่าสิคมโตมาพี่น้องโอ้ยแต่ว่าลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อนาคตนี่หายห่วงครับพี่น้องสุดยอดเลยครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ขอบคุณท่านผู้ซอยสุริยันเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งว่างามๆโคมนี่นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับให้กำลังใจบ่าวจูนครับมีแห้งหาเบิ่งว่างามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ